สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญกฐินนะครับ ที่ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับหรือว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ เหรียญแสตมป์นะครับก็ จำนวนการสร้างนะครับของ เหรียญ ทองแดงที่ผมนำมา ให้เพื่อนๆรับชมนะครับก็มี การสร้างที่ สามหมื่น เหรียญนะครับ ส่วนเนื้ออื่นนะครับเนื้อบนสุดก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับที่มีการสร้าง ยี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ เนื้อต่อไปคือ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะเป็นเนื้อเงินลงยา สี่สีนะครับ มีสีน้ำเงินสีเขียวแดงแล้วก็ฟ้านะครับอันนี้รวมกัน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ การตอกโค้ดจะตอกที่ ด้านหน้าเหรียญอย่างเดียวนะครับ ส่วน ส่วนเนื้อทองคำจะตอกอยู่สองจุดนะครับเป็นเนื้อเดียวที่ตอกโค้ดสองจุดนะครับคือตรงนี้จะรันนัมเบอร์ครับ หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโค้ด รวยนะครับ ก็โค้ดเดียวกันกับ ที่ที่ตอกเนื้อทองแดงเนี่ยครับเป็นโค้ดเหมือนกันนะครับ ส่วนเนื้อเงินเขาจะต่อโค้ด อุตรงนี้โค้ดเดียวนะครับ ไม่มีคำว่ารวยนะครับ ถ้าเกิดมีตอกแถวๆนี้ ก็ ให้เป็น ให้คิดว่าเป็นของเลียนแบบนะครับ จุดสังเกตที่ เราดูได้จากหน้าเหรียญนะครับมีอยู่ สามจุดนะครับก็คือ มีโค้ดแล้วก็มีร่องรอยของการแกะ บล็อกที่มาจาก แม่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุด แรกก่อนนะครับคือ โค้ดนะครับโค้ดที่ตอก จะ กินเนื้อลงไปนะครับ จะเจาะกินเนื้อลงไปแบบนี้นะครับ จุดที่ตอกคือฝั่ง ซ้ายมือของเราครับขวามือของหลวงพ่อนะครับแถวแถวบริเวณนี้นะครับ ก็ ให้สังเกต ร่องรอยของการตอกที่ เป็นธรรมชาติในการต่อโค้ดนะครับ ส่วนที่ เลียนแบบ จะไม่เหมือนนะครับเป็นโค้ดที่ถอดพิมพ์ออกมา จะไม่มี มิติในร่อง ที่ลึกลงไปนะครับ จะไม่มีความหยักความอะไรเลยนะครับจะเป็น เรียบมนนะครับของโค้ดที่ ถอดพิมพ์ออกมานะครับ จุดต่อไปนะครับเป็นจุด ของการแกะ ในบล็อกแม่พิมพ์ครับที่ ที่ล้นออกไปนิดนึงนะครับเหมือนกับว่า ตรงตอนแกะสัน รอบ องค์หลวงพ่อนี่ครับเขาจะแกะเกินออกไปนิดนึงในในจุดตรงนี้นะครับ ลามมาถึงตรงนี้นิดๆนะครับถ้าใครส่องเหรียญ เคยส่องเหรียญแท้นะครับก็จะเห็นนะครับ แล้วจุดต่อไปจะเป็น จุดที่สามนะครับคือ จุดที่ มีร่องรอยของบล็อกแตกนิดๆนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อยู่ตรงบริเวณ นี้เลยนะครับ จะมีร่องรอยของการ แตกของบล็อกนิดหนึ่งนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้เป็นสามจุดที่ให้ดูฝั่งด้านหน้าเหรียญนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเราจะมาดูที่ พื้นเหรียญก็ดูว่าเรียบตึงหรือเปล่านะครับแล้วก็ จุดที่ เก๊ทำไม่ได้นะครับก็ จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นเส้น ตรงขอบเหรียญนี้นะครับ เป็นทางแบบนี้นะครับ ให้จดจำดีๆครับตรงนี้ครับ จดจำเส้นแบบนี้ให้ดีๆนะครับ แต่ถ้าใครจำไม่ได้ก็ฝากติดตามนะครับก็ เวลาไปเจอก็เปิดคลิป ที่อยู่ใน ช่องได้เลยนะครับเทียบกันดูครับ ของฝั่งนี้ก็จะมีอยู่นิดๆนะครับ มีเหมือนกันนะครับนิดหนึ่ง เป็นเส้นเหมือนกันนะครับให้จำแค่ สองฝั่งนี้ก็ ก็พอนะครับ ส่วนตัวตัดนะครับให้เพื่อนๆดูที่ อ่าพลิกเหรียญมาก่อนนะครับขอให้หน้าหลวงพ่ออยู่ทางขวามือเรานะครับ หันมาอย่างนี้นะครับส่วนตัวตัดดูตรงนี้นะครับจะดูจุดเป็นจุดที่ดูง่าย หรือว่าเราจะจำฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราพลิกมาแล้วก็หน้าหลวงพ่ออยู่ซ้ายมือเรานะครับ อันนี้ให้จดจำที่ เดี๋ยวผมขอซูมให้ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ จดจำที่ตรงด้านบนนี้ก็ได้ครับที่เป็นร่อง ที่เป็นนูนขึ้นแล้วก็เป็นร่อง แบบนี้นะครับขอให้จำฝั่งนี้ก็ได้นะครับ จะจำได้ง่ายกว่านะครับจะชัดกว่า สมมุติว่าฝั่งนี้เลือน หรือว่าโดนสัมผัสเยอะเราก็มีจุดสำรองคือฝั่งซ้ายมือก็ได้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นชัดนะครับ ถ้าจุดสำรองก็มาดูที่ ขอซูมนิดนึงครับ มาดูที่สันเหรียญก็ได้นะครับจุดสำรองอันนี้เป็นหน้าเหรียญนะครับให้เพื่อนๆมาจำตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงร่องนี้นะครับ ดูจากด้านบนก็ได้ครับ ฝั่ง เม็ดที่ ตรง ขอบขอบเหรียญเม็ดที่สี่นะครับก็จำไว้เลยครับ จำง่ายกว่านะครับก็จดจำตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงตรงนี้เลยครับตรงเม็ดที่สี่พอดีครับนับจาก ซ้ายมือของเรานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ครับก็อยู่บน บนเม็ดนี้พอดีนะครับ ก็ ถ้าใคร เจอเหรียญก็พิจารณาตามที่ ผม ร่วมศึกษากับ เพื่อนๆเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นี้ครับก็ ก็ลองกลับ ไปดูคลิป อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใคร เคยเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝาก กดติดตามผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับผมจะ ทำคลิป เหรียญสรงน้ำ เสาห้านะครับ ที่ออกปีห้าเจ็ดนะครับ เป็นคลิปต่อไปครับอีกประมาณ พรุ่งนี้นะครับผมว่าจะเอาลงครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับ